เรา respect เขาเขากำลังจะถูกส่งไป basic training ไปเป็นทหารเรือ
ครับผม
โอ้โห สุดยอดบะกล้วยเต้
ตื่นเต้นมากครับใกล้แล้ว
เออ คืออย่างนี้นะ ผมคุยกับเซอร์วิลเลียมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ แนะนำก่อนว่าคุณเป็นใคร น้องเป็นใคร
ครับสวัสดีครับทุกคนครับผมวิลเลียมนะครับจากช่องเซอร์วิลเลียมนะครับคือผมเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่อเมริกาได้ประมาณ2ปีนะครับคือระหว่างนั้นผมก็ติดตามแบบ จ่าโอมาได้สักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะย้ายมาที่นี่อีก ก็แบบ จ่าโอเนี่ยเป็น inspiration ให้ผมเลยเพราะว่าแบบทั้งคุณพ่อคุณแม่พูดมาก่อนหน้านี้ผมก็ยังแบบรู้สึก เฉยๆนะครับแต่ว่าพอได้ดูช่องจ่าโอแล้วแบบโอ้โหไฟผมมาเต็ม <laughs> จนแบบเนี่ยครับตอนนี้ผมได้ ทำเอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวุฒิแล้วก็เอกสารพวก Green Card กับโซเชียลที่นี่จนเสร็จ แล้ว
Background check
ครับผมก็เลยตรงมาหาจ่าเลยครับ
โอ้โห นะ ก็คือ ผมก็ เห็นแล้วแหละ โอ้โอเค ขอบคุณครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ เราไปเอาของโบบามา ซื้อน้ำโอ้ยขอบคุณครับ
มากครับจ่า
ครับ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 ขอบคุณมากเลยวันนี้ เออ โอ้ใช่ใช่ใช่เราต้องเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย เขาครีเอทีฟไงเขาวัยรุ่นไง <laughs> ส่วนคนแก่ทำช่องก็ได้แค่นี้แหละ
โอ้โหจ่าขยันมากครับขยันลงคลิปลงทุกวันครับ
ไม่คือมัน คืออย่างกับคลิปเมื่อวานนี้คือแบบ หนักคุยอ่ะแล้วมันนั่นมันเป็นแบบสายถนัดเราเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็มานั่งคิดดูว่าเออเราก็อยากให้เขาพาไปดูสถานที่อื่นๆด้วยนะอะไรเงี้ยก็พาไปดูสถานที่เยอะๆเลยหลังๆมานี้ก็เลยว่าวันนี้ขอหยุดเฮ้ยนั่งเมาส์มอยดีกว่า
ครับ
โอ้ยนอกเรื่องเลยคุยกันตั้งยาวไม่ถึงไหนแล้วลองชิมมาดูก่อนอร่อยไหม อืม
ผมว่าอุ่นครับ
อืม โบบะอุ่น เคี้ยวก่อน โอเค เซอร์วิลเลียมได้เจอกับจ่าเมื่อช่วง Blue Angel เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันเลย แล้วเราก็มีการสัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆ แต่นั่นก็เป็นการที่ว่า ยังไม่รู้เลยว่าเซอร์วิลเลียมจะเข้ามาเป็นทหารได้หรือเปล่า เนาะ
ใช่ครับ
แต่สุดท้ายมาอย่างไรก็แล้วแต่มาถึงจนณวันนี้ณบัด now ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ส่งออกเมื่อไหร่นะ
26 มกราคมครับผมก็อีกประมาณเกือบๆ3เดือน
3 เดือน แล้วตำแหน่งที่สมัครเข้ามาเป็นทหารเรือคือ
Hospital Corps Man ครับหรือว่าตำแหน่งเสนารักษ์
เสนารักษ์ถูกต้องครับ ก็จะเป็นเสนารักษ์ แล้ว รู้ความแตกต่างระหว่าง blue กับ green ไหม
เท่าที่ทราบมาก็คือทาง Blue น่ะจะอยู่ในโรงพยาบาลกับคลินิกซะส่วนมาก
อ่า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 
ส่วนทาง Green ก็จะไปกับทางนาวิกโยธินหรือว่า Marine ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วเราจะไปทางไหน
Blue ครับ <laughs>
พี่ๆน้องๆที่ไทยเขากำลังมองลุ้นแบบเขียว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  <laughs> blue โอ้ย
แต่ว่ายังไงอันนี้เราก็ยังไม่สามารถเลือกได้ใช่ไหมครับ
ยังเลือกไม่ได้ คือมันไม่ได้มันให้เราเลือกแต่ถ้าเราไม่เอาเขาก็ไม่ได้แบบดันให้เรา เราก็มี option ได้
อืม
นะนะ What's up, man?
How's it going, guys?
Good, good, brother.
Very good. Pardon me for interrupting.
No, no, don't worry, yeah.
Actually, today I was wondering if you guys wanted to give a one-time donation for support to help our music program today, Play It Forward Records, if you could at the moment.
Oh man, I'm sorry, bro. I'm gonna step out, man.
Oh, okay. No worries, no worries, no worries.
Yeah. Forgive me, man. Hey,
It's all good. It's all good.
good luck, all right, brother.
Appreciate that. Appreciate it.
Yes, sir.
You guys
All right,
Have a
take care.
man.
great day, sir.
Yes. <laughs> โอเค ก็ คือถ้าเราไม่สัมภาษณ์กำลังอัดคลิปจากก็อาจจะช่วย donation เขาอยู่นะ แต่เรากำลังสัมภาษณ์กันอยู่ไง ก็เลยแบบไม่งั้นเดี๋ยวเรื่องยาวอีกใช่ป่ะ ก็เลยไม่สัมภาษณ์ ก็สุดท้ายมา ก็ได้มาเป็นตำแหน่งนี้ละ ขั้นตอนยากไหม
ขั้นตอนผมว่าไม่ยากนะครับเพราะว่าทางทหารนะเขาก็ มีการ นัดให้เราเข้าไปคุยที่ออฟฟิศนะครับก็คือมีตารางมาแล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างต้องมีเอกสารตัวไหน ที่เราต้องนำมา
อืม
แล้วก็เราควรจะ เรียนวิชาไหนเป็นหลักนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสอบกับ ของ ASVAB ตอนที่เราไป MEPS
อืมอืมอืม
ก็คือทางพี่ๆทหารนะครับเขาก็ช่วยเต็มที่นะครับมีการสอบก่อนดูว่าเราถนัดด้านไหนหรือว่าไม่ถนัดด้านไหนจะได้ไป เรียนเจาะจงกับวิชานั้นๆครับ
ช่องจ่าคุยเรื่องขั้นตอนตรงนี้เยอะละ เดี๋ยวเรามาเน้นขั้นตอนเรื่องงานดีกว่าอะตอนเรื่องงานยากมากน้อยโดนกดดันไหม หรือว่ามันเป็นงานที่เราโอเคเลยแหละ
ก็ไม่กดดันครับจ่าเขาก็มี choice ให้เราเลือกนะครับแต่ว่ามีแค่ choice เดียวครับ <laughs>
อ๋อ
ครับ
มี choice ให้เลือกแต่ให้มีเลือกอันเดียวโอ้ยแล้วมันจะมี
ครับ ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่นะครับ
<laughs> ไม่ค่อยเลย ไม่ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าเซอร์วิลเลียมเขาเข้าไปแต่เราก็ดูห่างๆ แต่ตำแหน่งที่จ่าอยู่ตรงเนี้ยจ่าสามารถเปลี่ยนงานได้อยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นถ้าเซอร์วิลเลียมไม่ชอบงานเสนารักษ์จ่าก็เปลี่ยนได้แต่ว่าจ่าแนะนำเลยเสนารักษ์ดีดีดี
ครับผม
ดีดีกว่าเยอะดีดีกว่า engineer ที่ต้องไปนั่งเหมือนจ่าต้องไปเคาะสนิมแล้วก็ นั่งทาสีเรือ
ใช่ครับ แล้วผมก็มองว่าตอนแรกก็ไม่ได้เล็งงานนี้ไว้เลยครับเพราะว่ามองว่า
เออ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 
มันน่าจะเกินตัวเราไปหน่อย
เฮ้ยไม่เป็นไรเขาสอนหมดแล้วเขาสอนเราหมด
ครับแต่ว่า ครับ
อืมอืมอืมเขาสอนเราหมดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีครับเพื่อเผื่อว่าอนาคตเราออกจากทหารมาแล้วก็ไปทำงานด้าน
อืม
medical ได้
โอเค What's your girlfriend name? Because she might watch this clip. What's her name?
อ๋อ her name is Andrea but
Andre.
Andrea เขาพูดไทยได้ครับจ่า
Andre. เอาเลยเอาเลยโอ้ตายละก็นึกว่าต้องกะว่าจะ
พูดไทยชัดแล้วชัด ชัดกว่าผมครับ
<laughs> กะว่าจะทำซับไตเติลให้เขาสักหน่อยแหมโอเคงั้นพูดภาษาไทยได้แล้วบอกเขาเขาดีใจป่ะล่ะ
ครับผม โอ้ดีใจครับร้องไห้นะครับ
จริงเหรอโอ้ย เออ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 โอเคโอเค เดี๋ยวเรากลับมาเรื่องนี้ต่อนะครับเรื่องทหารต่อเดี๋ยวผมกลับขอสัมภาษณ์เซอร์วิลเลียมต่อ ไม่เห็นลงคลิปเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้น
พอดีช่วงนี้งานเยอะครับจ่าก็คือ พยายามจะเคลียร์เรื่อง หนี้ทั้งหลายก่อนที่จะเข้าทหารครับก็เลยทำงานแบบประมาณ12-14 ชั่วโมงต่อวัน
อืมอืม อืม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 
แต่ก็ อยากกลับมาทำคลิปครับจ่าตอนนี้ก็พยายามตัดคลิปเอาวันละสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีเผื่อจะได้ลงนะครับ
อืมอืมอืมเพราะเดี๋ยวต้องหายไปอีก8 อาทิตย์แล้วก็ A School อีกตั้งเยอะอีกตั้งนาน
ครับผม
แต่ทำ Vlog ช่วง boot camp ไม่ได้หรอก boot camp ไม่มีเวลาแต่ A School เนี่ยที่ซานแอนโทนิโอเท็กซัสเนี่ยมันมีเวลาแล้วเราก็จะมีห้องนอนเล็กๆอาจจะมีเสียงดังหน่อยแต่เรามีเวลาที่เราอัดของเราได้แนะนำเลยแบบเล่าเลย
อืม ครับผม
อุ้ยจ่าว่ามันต้องบูมแน่ๆต้องมีคนที่อยากจะ ไหนๆเราก็มี audience ที่แบบมีคนตามของเราอยู่แล้วเนาะ
ครับผมตอนนี้ก็มีแผนถ่ายคลิปอยู่ครับก็คือ มีคลิปที่ถ่ายไปแล้วกับจ่าโอที่ตอนไปดู Blue Angel นะครับก็ผ่านมาเกือบจะ1 เดือนแล้ว ยังไม่ได้ลงเลยครับผม
<laughs> จ่าก็รอตั้งนาน
เร็วๆนี้ครับไม่เกิน2 สัปดาห์ครับผม
<laughs> โอเคโอเค
แล้วก็คลิปขั้นตอนที่ผมไปสมัครทหาร ขั้นตอนที่ไป MEPS ที่เราไปสอบแล้วก็ตรวจสุขภาพทั้งหลายนะก็คือผมจะมาอธิบายตรงนี้แน่นอนครับผมเพราะว่าผมยังไม่ค่อยเห็นใครมาทำคลิปตรงนี้เลยนะครับ
โอ้โห จ่าก็ทำคลิปแบบ คุยขั้นตอนกว้างๆเพราะว่ามันผ่านตรงนั้นมานานแล้ว แล้วในการที่เราไปเล่าประสบการณ์ที่เราเกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อนมันก็กระไรอยู่ใช่ไหม
ครับ
เราก็จะพูดข้อมูลที่ดึงดูดคนมาทำความเข้าใจซะมากกว่า แต่ที่มาพูดแบบ detail MEPS อย่างนี้นอนโรงแรมอย่างนี้มีอะไรให้กินช่วงอยู่ MEPS โรงแรมอย่างเงี้ยคือเราก็คุยได้แต่มันไม่ใช่แบบของเราแต่ว่าจ่าอยากฟังอยากฟัง
ครับผมรอติดตามที่ช่องได้เลยนะครับ
อยากฟังเออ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 น่าสนใจ น่าสนใจ โอ้ยเมื่อกี้มีคนโทรมานะครับแล้วก็อย่างช่องของจ่ามันก็ลูกทุ่งแบบนี้แหละ มีอะไรก็โทรมาหยุดถ่ายถ่ายต่อ
ครับผม
<laughs> ช่องจ่าแม่งโคตรเถื่อนเลยนะไม่มีตัดต่อเลย
ง่ายๆครับจะ
<laughs> ถ่ายเสร็จปุ๊บใส่ watermark อัปโหลด จบ
ทำทุกอย่างให้มันแบบสั้นลงครับ process ในการทำ
เออเออเออ
YouTube
คือถ้าไปตัดต่ออย่างกับระดับช่องที่ดีๆอย่างเงี้ยคงไม่มีเวลาทำแน่ๆเพราะว่ามัน detail มากนะเวลาตัดต่อช่องเนี่ยมันต้องมี gap เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหแบบเคยทำช่วงแรกๆแบบโอ้ไม่ไหวละ คือมันใช้พลังงานเราไปเยอะเลยอ่ะก็เลยต้องหัดฝึกแบบพูดยาวๆแล้วก็ พูดผิดก็มั่วไปละ ไม่ได้มั่วไม่ได้มั่วก็แก้ไปในนั้น
ก็ ต้องเรียกว่าเรียวๆครับจ่า
เรียวๆเออเกรงใจ
จริงใจกับผู้ชมครับ
แบบถึงแบบพูดถึงน้ำถึงเนื้อเลยเนาะนะ โอเค แต่ผมชอบช่องวิลเลียมนะ จริงแล้วผมไม่รู้จักเซอร์วิลเลียมหรอก แต่ภรรยาผมเนี่ยไปดูช่องน้องวิลเลียม
ครับผม
แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ unique ดีอ่ะที่มีช่องที่แบบมีฝรั่งแล้วก็คนไทยแล้วก็มาครีเอทีฟทำช่องต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ
มันมีอะไรที่ดึงดูดและน่าสนใจให้เรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับ ก็แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายแหละแต่เห็นแต่ชอบคลิปนั้นที่แบบที่ได้อะไรนะจาก 100,000 subscriber มันมีอะไรพิเศษนะ
100,000 subscriber ช่องผมนะครับจ่า
ใช่ป่ะ
ผมยังไม่ได้ทำคลิปขอบคุณในช่องผมเลยครับจ่าเพราะว่า
เหรอแต่ว่ามันมีอะไรได้จาก YouTube ไม่ใช่เหรอที่แบบอะไรที่เขา
ก็มีมาเรื่อยๆครับ
มันคืออะไรเหรอครับ
จ่าหมายถึงโล
อ๋อมันมีโล่ด้วยเหรอเห็นว่าที่เออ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 
YouTube ใช่ครับแต่ว่าผมก็ request เรื่องเข้าไปแล้วประมาณ 6 เดือนที่แล้ว แต่ว่า
คือ request อะไรเหรอ request โล่เหรอ
ยังไม่ส่งมาเลยครับหมายถึงว่า มันจะเป็นโลครับจ่า
โล่มีโล่ด้วยเหรอ
ครับผม จ่าก็ใกล้แล้วนะครับใกล้จะ80,000 sub แล้วครับผม ช่วยกัน <laughs> กด subscribe ให้จ่าด้วยครับไปถึง1 sub 100,000 sub ไวๆนะครับ
โอเค อ่ะ ทุกอย่างมีครบพร้อมหมดแล้วเนี่ยทั้งครอบครัวที่น่ารักคุณแม่เจอคุณแม่ของน้องเซอร์วิลเลียมก็น่ารักมากๆทั้งครอบครัวแล้วก็ Youtuber แล้วก็วิขับเทสลาด้วยนะ ทำไมถึงเลือกเข้าทหารน่ะ ทำไมอ่ะ
ผมมองว่า มันเป็นอาชีพที่มีเกียรติครับจ่า
คือคุณมีครบพร้อมแล้วคุณเลือกทำไมทหารน่ะ
คือผมอยากให้ชีวิตผมเนี่ยมัน มีอะไรบางอย่างที่มันไม่ปกติครับจ่า
เหมือนคนบ้าเหมือนจ่าใช่ปะจะด่าจ่าว่าจ่าบ้า
ไม่ใช่ <laughs> ก็เหมือนผมรู้สึกว่าผมเกิดมาเพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างครับจ่า
อืม purpose ต้องมี purpose
ใช่ครับเราไม่ได้เกิดมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปเขา
เดี๋ยวก่อนชีวิตทหารมันก็ปกตินะคุณ
อ๋อปกติแล้วครับ
<laughs> คุณพูดอย่างนี้ผมเสียวๆยังไงไม่รู้นะเนี่ย <laughs> โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
แต่อย่างน้อยเราได้ทำบางอย่างครับ
ครับให้แบบเหมือนแบบเป็น เหมือนคล้ายๆเหมือนลูกผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวเนาะ
ก็มีส่วนครับ
มีส่วนบ้างเนาะ คุณแม่นี่ยิ้มเลยใช่ป่ะดีใจนะ
ครับก็ดีครับที่ครอบครัวเห็นด้วยกับเรื่องนี้
เออ เออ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  สุดยอดสุดยอดจ่าก็จะรอดูนะแล้วก็จะตามรู้เลยว่า เราดึง Youtuber มาเป็นทหารเนี่ย จ่าเชื่อว่า เซอร์วิลเลียมต้องมีอะไรที่ เอามาคุยมาเล่าให้เราตลอดแน่เพราะจ่ายังคิดอยู่ตลอดนะว่า
แน่นอนครับ
น่าเสียดายเพราะตอนนี้ไม่ได้ลงเรือแล้วไงพอเราไม่ได้ลงเรือเนี่ย ไอโอกาสที่ประสบการณ์ที่เคยลงเรือมาก่อนแต่เราไม่ได้นำเสนอตรงนั้นได้แต่เล่าปากเปล่า แต่คราวนี้เราจะมี Youtuber ไปเป็นทหารเรือ เฮ้ยเรือเข้าเฮ้ยคุณครับเรือเข้าออสเตรเลียครับเฮ้ยเข้าสิงคโปร์ครับเฮ้ยผมไปเที่ยวตรงนี้ตรงนี้ครับโอ้โหเฮ้ยอิจฉา ลองนึกภาพดูดิผมนึกภาพออกเลยว่าผมแบบอยากนำเสนอตรงนั้นมากอ่ะ
ครับผม ก็เดี๋ยวจะได้มีการส่งคอนเทนต์มาให้กับช่องจ่าด้วยนะครับ
โอ้โห เนี่ยอย่างกับคนถามว่าเฮ้ยจ่า อาหารโรงอาหารในเรือ ไม่ดูบ้างหรือไงว่าจ่าทำงานออฟฟิศกี่มากี่ปีแล้วจะไปให้กินอาหารโรงงานได้ยังไงไอ้โรงอาหารได้ยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะนอกจากเราจะกลับไปค่ายแล้วเราก็ไม่ได้มีอะไรกับอยู่กับค่ายด้วยอะไรเงี้ย อันนี้เลยโหนี่คือตัวแทนของจ่าเลยเนี่ยนี่ขอส่งไปเลยเพราะว่ามันต้องมีอะไรที่แบบน่าสนใจที่น่าให้ทำให้เราเรียนรู้อ่ะอีกเยอะเลยอ่ะ
ครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้น เออว่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้าทหารไปแล้วแล้วจบ Basic Training เมื่อไหร่อย่าทิ้งอาชีพ YouTube นะเพราะผมว่ามันคุณนำเสนออะไรได้เยอะเลยอ่ะ
ครับผม ผมก็อยากจะมาแนะนำด้านอาชีพทางทหารนี่ให้กับทุกๆคนได้ทราบเหมือนกันครับเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาในทางทหาร benefit ต่างๆนะครับคือผมมองว่ามันดีมากๆในระยะยาวของเรานะครับ
เออดีอ่ะ เออผมโคตร อิจฉาเลยอ่ะเพราะเราคือโอกาสตรงนั้นมันผ่านมาแล้วแล้วเราไม่ได้เป็น Youtuber ตรงนั้นเมื่อก่อน Youtuber ยังไม่มีเลย <laughs> โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น อ่ะ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอมาทำความรู้จักคือจะให้จ่ามาสัมภาษณ์ขั้นตอนเดี๋ยวไปดูช่องเขาดีกว่า เพราะเขาทำเป็น step step แล้ววันนี้เราไม่ต้องลูกทุ่งหรอกเพราะว่า สไตล์สัมภาษณ์รู้สึกยังไงอะไรไงคือได้ยินมาเยอะแล้วมันคล้ายๆกันหมดละก็วันนี้ก็มาให้ทำความรู้จักกับเซอร์วิลเลียมนะครับก็วันนี้ภารกิจ complete เราได้ไปหลอก Youtuber มาเป็นทหารเรือแล้ว
จอมหลอกลวงครับ <laughs> ล่อลวงทุกคนเข้ามาครับผม
ล่อลวงหลอกลวงคนเข้ามามีวิธี
พาเข้ามาเจอสิ่งที่ดีกว่าครับ
มีอะไรฝากไหมครับ ทางบ้าน
ครับก็
ถ้าใครยังไม่รู้จักช่องเลยนะ
ช่องเซอร์วิลเลียมนะครับผมก็จริงๆช่องผมเนี่ยเป็นช่องที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ครับ ในอเมริกา ซึ่งผมอะทำคลิปในแทบทุกๆรูปแบบเลย ในแบบ คอนเทนต์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาทำงานในกองทัพหรือว่ามีคำถามอะไรต่างๆก็จริงๆก็ติดต่อกับจ่าโอได้เลยนะครับ
โอ้ยถามเขาเลยดีกว่าการกินอยู่
การกินอยู่
จาก จากข้อมูลเก่าละ
ครับผมก็น่าจะเป็นข้อมูลหรือว่าคอนเทนต์ที่แตกต่างกันออกไปกับจ่านะครับก็คืออย่างจ่านี่ก็จะเป็นข้อมูลในการเข้ามาหรือว่าเป็นข้อมูลทางวิชาการหน่อยอย่างผมนี่ก็จะแบบเป็นชีวิตการใช้ชีวิตอยู่บนเรือ
อ่าใช่ใช่ดีดีดี อ่าเรือไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ย
หรือ ชีวิตในการเป็นทหารต่างๆนะครับ
ปล่อยให้จ่าเป็นสายเถื่อน หาทัวร์ลงหาคนด่าอะไรอย่างงี้ดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่หาให้คนมาด่าเราอะไรเงี้ย เออโอเคโอเคสุดยอดสุดยอดแล้ววันนี้ไปไหนต่อครับ
แล้วก็อาจจะไปช้อปปิ้งที่ outlet ใกล้ๆครับผม
ครับก็
ขับมาค่อนข้างไกลเลยนะครับ
ไกลนะ แต่เดี๋ยวก็ทำอีกเดือนนึงแล้วก็ไม่ต้องมาละ
ครับผม
ก็ส่งออกมกรา มีรู้ใช่ไหมว่ามีพี่ๆน้องๆคนไทยหลายท่านส่งออกเดือนมกราประมาณเกือบ
ใช่ไหมครับ
อีก3คนอ่ะ
สามคนเลยเหรอครับ
ในกลุ่มแชทที่พี่ตั้งไว้อยู่มีอยู่นั่น3คนเลย
อ๋อ แล้วอย่างนี้จะได้เจอกันไหมครับจ่าในบูตแคมป์
คือคงเจอกันแต่คงคุยกันไม่ได้อะเพราะว่าบูตแคมป์มันให้เราเหมือนคนใบ้อยู่ช่วงขณะหนึ่งอะ <laughs> โอเคครับ เซอร์วิลเลียมอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับก็ฝาก
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาลุ้นครับต้องตามช่องน้องเพราะว่าช่องน้องเนี่ยจะพาไป real เลยไปเจอแบบ real ของจ่ามันแบบนอกค่ายเด็กนอกรั้ว <laughs> โอเคครับไปแล้วครับผมแล้วไงเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีคร
ครับ ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ